สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมาแบ่งปันวิธีการพับเหรียญโปรยทานแบบง่าย จะเป็นการพับแบบกระดุมทองค่ะ ก็จะเป็นการพับมุมกลีบในรูปแบบนี้ สวยงามมากๆเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์ และก็วิธีการทำกันเลยนะคะ ในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์ก็จะมีริบบิ้น เหรียญ และกรรไกรค่ะ ในส่วนของริบบิ้นนะคะ ในคลิปนี้ปาเลือกใช้เป็นของตราระฆังเบอร์สอง หรือว่าขนาด สิบสอง มิล ก็จะเป็นลักษณะริบบิ้นฟางค่ะ เพื่อนๆจะใช้แบบไหนสีสันต่างๆ ตรงนี้ก็แล้วแต่ความชอบ เราไปดูวิธีการตัดริบบิ้นกันเลยค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ให้เพื่อนๆนำริบบิ้นมาตัดให้ได้ความยาว ยี่สิบสี่ เซนติเมตร จำนวน สี่ เส้น จากนั้นก็ตัดด้านปลายให้เป็นปลายแหลมเพื่อจะได้ง่ายต่อการสอด ซึ่งในคลิปนี้นะคะปาเลือกใช้สีริบบิ้นที่ต่างกันออกไปเพื่อจะได้ง่ายต่อการมองค่ะ เราไปเริ่มพับกันเลยนะคะ ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นเรียงซ้อนทับกันโดยจัดระยะด้านปลายให้ได้เท่ากันทั้งหมด จากนั้นนะคะ พับปลายริบบิ้นหนึ่งฝั่ง พับเข้าไปให้ได้ระยะ เก้า เซนติเมตร แล้วก็กดบีบรอยพับให้เห็นได้อย่างชัดเจน เมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ในรูปแบบนี้ค่ะ ต่อไปเราก็จะเริ่มต้นการทำฐานสี่ ขั้นตอนแรกเพื่อนๆแยกริบบิ้นออกก่อน สอง เส้นเหลือไว้ สอง เส้นเป็นเส้นหลัก จากนั้นเราจะหั่นริบบิ้นฝั่งที่เป็นเส้นด้านสั้นขึ้นด้านบนทุกเส้น เส้นที่หนึ่งจะอยู่ทางด้านซ้าย เส้นที่สองทางด้านขวา นำเส้นที่สองทางด้านขวาคล้องเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สาม คล้องเส้นที่สอง สุดท้ายเส้นที่สี่สอดเข้าไปในห่วงของเส้นที่หนึ่ง แล้วดึงปลายเส้นที่สามลอดผ่านเข้ามาค่ะ จากนั้นดึงให้กระชับค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เพื่อนๆก็นำเหรียญมาวางตรงกลางฐาน เราจะทำการพับล็อกเหรียญโดยใช้ริบบิ้นเส้นสั้นเท่านั้นของแต่ละมุมค่ะ มุมที่หนึ่งจะเป็นมุมที่อยู่ด้านบนพับลงมาด้านล่าง ขวาพับไปซ้าย ล่างพับขึ้นบน สุดท้าย ซ้ายพับไปขวาแล้วสอดปลายเกี่ยวเข้าไปด้านใต้เส้นที่หนึ่ง จากนั้นดึงให้กระชับและกดบีบให้แน่นทุกมุมค่ะ เมื่อเสร็จแล้วให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นเราจะทำการสอดล็อกเหรียญซ้ำอีกหนึ่งรอบโดยใช้ริบบิ้นเส้นสั้นเท่านั้นของแต่ละมุมนะคะ เริ่มต้นการสอดเส้นที่หนึ่งจะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบนสอดลงมาด้านล่าง ขวาสอดไปซ้าย ล่างสอดขึ้นบน สุดท้ายซ้ายสอดไปขวาค่ะ เสร็จแล้วก็ดึงให้กระชับแล้วก็กดบีบให้แน่นเหมือนเดิมค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นเราก็จะเริ่มต้นการทำกลีบชั้นที่หนึ่ง เริ่มต้นการทำนะคะ เส้นที่หนึ่งจะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบน เพื่อนๆจับแนวเส้นโค้งเข้าหาตัว แล้วก็พลิกแนวเส้นหงายขึ้นให้ปลายเส้นชี้ไปทางด้านขวา จากนั้นสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องฝั่งขวาด้านบน เป็นการสอดจากด้านในออกไปด้านนอกในรูปแบบนี้ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับก็จะได้ลักษณะมุมกลีบแบบนี้ค่ะ จบเส้นที่หนึ่งต่อไปเริ่มเส้นที่สองหมุนฐานไปทางด้านซ้าย ริบบิ้นเส้นที่สองก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบนนะคะ จับแนวเส้นโค้งเข้าหาตัว แล้วก็จับปลายเส้นพลิกหงายขึ้นให้ปลายเส้นชี้ไปทางด้านขวาเหมือนเดิม จากนั้นก็สอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องฝั่งขวาด้านบนเหมือนกันเลยค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วเราก็ดึงให้กระชับ แบบนี้นะคะ จบเส้นที่สองต่อไปเริ่มเส้นที่สามหมุนฐานไปทางด้านซ้าย ริบบิ้นเส้นที่สามก็ทำแบบเดียวกันค่ะ ทำในรูปแบบนี้ละค่ะไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ครบทั้งสี่เส้นค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับเหมือนเดิม จบเส้นที่สามต่อไปเริ่มเส้นที่สี่หมุนฐานไปทางด้านซ้ายก่อนนะคะ และริบบิ้นเส้นที่สี่ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบนเหมือนกันค่ะ เราก็ทำในรูปแบบเดิมเลย เมื่อเราทำครบทั้งสี่เส้นแล้วต่อไปดึงให้กระชับจากระยะมุมกลีบให้ได้เท่ากันอีกครั้ง เมื่อได้มุมกลีบที่เท่ากันแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มต้นการทำกลีบชั้นที่สอง เริ่มต้นการทำค่ะเส้นที่หนึ่งจะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบนฝั่งซ้ายมือ ให้เพื่อนๆจับแนวเส้นโค้งเข้าหาตัว แล้วหันแนวเส้นให้ชี้ไปทางด้านขวา จากนั้นสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องฝั่งขวาด้านบน สอดจากด้านในออกไปด้านนอก ปลายเส้นก็จะโผล่ไปทางด้านขวาเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างในรูปแบบนี้ค่ะ จากนั้นดึงให้กระชับ แล้วก็ใช้ปลายนิ้วชี้ฝั่งขวา โค้งตรงส่วนของมุมแนวเส้นตรงนี้นะคะ ดันเข้ามาเข้าหาตัว จากนั้นปลายเส้นก็ค่อยๆดึงให้กระชับ ให้ตรงส่วนของมุมตรงกึ่งกลางตรงนี้ ให้แนวเส้นประกบกันพอดีค่ะ การทำในรูปแบบนี้จะทำให้ในส่วนของได้มุมที่สวยงามมากยิ่งขึ้น แนวเส้นค่อนข้างกระชับ แล้วก็ได้มุมสวยค่ะ จบเส้นที่หนึ่งต่อไปเริ่มเส้นที่สองหมุนฐานไปทางด้านซ้าย ริบบิ้นเส้นที่สองก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบนฝั่งซ้ายมือเหมือนเดิม จับแนวเส้นโค้งเข้าหาตัว หันปลายเส้นชี้ไปทางด้านขวา สอดปลายเกี่ยวเข้าไปตรงช่องฝั่งขวาด้านบน ปลายเส้นโผล่ด้านล่าง ดึงให้กระชับ แบบนี้ค่ะ ต่อไปเส้นที่สามหมุนฐานไปทางด้านซ้ายก่อน และริบบิ้นเส้นที่สามก็ทำแบบเดียวกันเลยนะคะ จบเส้นที่สามต่อไปเริ่มเส้นที่สี่หมุนฐานไปทางด้านซ้าย และริบบิ้นเส้นที่สี่ก็ทำในรูปแบบเดิมเลย เมื่อเราทำครบทั้งสี่เส้นแล้วต่อไปนะคะ เราก็ดึงให้กระชับอีกครั้ง พร้อมกับจัดระยะมุมกลีบให้ได้เท่ากันเพื่อความสวยงาม เมื่อได้มุมกลีบที่เท่ากันแล้วขั้นตอนต่อไปให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นเราก็จะเริ่มต้นการสอดเก็บ โดยเราจะใช้ริบบิ้นเส้นยาวเท่านั้นของแต่ละมุมในการสอด เริ่มต้นการสอดเส้นที่หนึ่งจะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบนสอดลงมาด้านล่าง ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ เส้นที่สองฝั่งขวาสอดไปทางด้านซ้าย เส้นที่สามด้านล่างสอดขึ้นด้านบน สุดท้ายเส้นที่สี่ฝั่งซ้ายสอดไปทางด้านขวาค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วเราก็ดึงให้กระชับ จากนั้นนะคะ ตรงส่วนของปลายเส้นที่ยังเกินอยู่ตรงนี้ เราก็ตัดออกให้หมด โดยการตัดให้ชิด จะเริ่มตัดจากมุมไหนก่อน ตรงนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆถนัดกันเลยค่ะ ค่ะและเมื่อตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ตรงส่วนของฐานเหรียญโปรยทานด้านหลังในรูปแบบนี้ และตรงส่วนนี้ก็จะเป็นด้านหน้าสวยงามแล้วก็น่ารักมากๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้าด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ